ทักษะต่อไปคือทักษะการส่งบอลแบบหลังมือนะครับก็คือเมื่อบอลอยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับจะมีวิธีการส่งที่นิยมกันอยู่ประมาณสี่แบบ อย่างแรกคงเป็นการตีนะครับก็คือจับไม้ในระยะ สุดปลายไม้นะครับแล้วตีส่งบอลลักษณะนี้ใช้ในการต้องการส่งบอลระยะยาวให้เพื่อนร่วมทีม นะครับ ลักษณะการ ตีบอลนั้นก็คือเมื่อบอลอยู่ทางด้านซ้ายครับให้หัน ไหล่ขวานะครับเพื่อจะเปิดทิศทางให้ไม้ ตีบอลส่งไปให้เพื่อนร่วมทีม นะครับวิธีการทำก็คือ จับไม้ นะครับลักษณะที่ปลายไม้ ทั้งสองมือชิดติดกันนะครับกำไม้ให้แน่นนะครับ มาดูนะครับ เมื่อจับบอลได้แล้วนะครับหมุนไปทางด้าน ซ้าย เลื่อนมือขวามาติดนะครับพร้อมกับหัน แล้วตีบอลส่งกลับ